หลายครั้งในชีวิตเราจะเจอกับระบบที่เป็น non linear มากถ้าเทียบกับกระดานทั้งกระดานนะครับ ก็คือระบบทั้งระบบในโลกใบนี้ ระบบที่เป็น linear เนี่ยก็คือจะเล็ก น่าจะเล็กกว่าอะตอมอีกมั้งของของเทียบกับกระดานนะคือ non linear system เนี่ยก็คือเป็นระบบที่กว้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว non linear system เนี่ยก็เป็นระบบที่เราไม่สามารถที่จะเขียนฟังก์ชันเนี่ยของ state space เนี่ยให้อยู่ในรูปของ linear system ได้ ระบบจะเป็น non linear ก็ต่อเมื่ออะไรบ้าง ก็คือตัว state equation ไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปของ ax บวก bu ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ linear แล้วในเชิงนั้นนะครับ ระบบก็จะซับซ้อน <laughs> มากยิ่งขึ้น แล้วก็ทฤษฎีหลายอย่างก็จะ ที่ที่เกี่ยวกับ linear system ก็จะไม่ support ของตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งที่สามารถเป็น non linear ได้ก็คือเซนเซอร์ที่ใช้ แน่นอนละมันอาจจะมี ความสัมพันธ์ที่ non linear แล้วแล้วเซนเซอร์ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะเกิดการ approximate คือการประมาณให้มันเป็น linear เพราะฉะนั้นระบบพวกนี้ เป็น non linear แล้วก็ ศาสตร์แห่ง non linear system เนี่ย ก็มีเป็นอะไรที่ เป็นเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะยากแล้วก็ไปต่อต้องต้องมีพื้นฐานของ linear system ก่อน แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้เลย เพราะแม้บางครั้ง การที่เราสามารถที่จะควบคุม non linear system ได้ในเฉพาะบางช่วงเนี่ยอาจจะพอแล้วในในในเชิงของการนำไปใช้จริงนะครับ ยกตัวอย่าง พูดถึงเพลินอันนี้อาจจะมีหลายมิติอาจจะมองเห็นภาพยาก แต่นึกสภาพว่าเรามีเรามีแกนอยู่โน้นนี้ก็คือเป็นตัวแปร อ่า x ละกันอันนี้เป็นฟังก์ชัน f ของ x แล้วฟังก์ชันที่เป็น linear เนี่ยคือฟังก์ชันที่เป็นเส้นตรงนะครับ แต่ฟังก์ชันที่เป็น non linear เนี่ยอาจจะมีขึ้นมีลงมีอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ เนาะ เวลาเราบอกว่าฟังก์ชันเนี่ยเป็น non linear นะครับ แล้วเราต้องการที่จะประมาณให้เป็น linear เราหมายความว่าอย่างไร มันมีหลายความหมายครับ บางคนอาจจะหมายความว่าเป็นเส้นตรงที่ผ่าตรงกลางแล้วให้มันโดนประมาณ แต่อันนั้นก็อาจจะไม่ได้ดีเท่า บางครั้งเนี่ยเวลาเราพูดถึงการประมาณ ให้เป็น linear เราจะพูดถึงว่ามันประมาณรอบจุดไหนนะครับสำคัญที่สุดคือการประมาณรอบจุดไหน เราต้องเลือกจุดก่อนว่าโอเคเราสนใจที่จุดนี้ แล้วก็สนใจ neighborhood หรือว่า เพื่อนบ้านรอบๆมัน ว่าสนใจการการ control หรือการควบคุมเนี่ยรอบจุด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 นี้ จากนั้นเราก็ประมาณตรงนี้ให้เป็นเส้นตรง เนาะแล้วก็คือเราจะใช้สมการเส้นตรงเส้นนี้แทน ในการ ทำคำนวณแล้วก็วิเคราะห์อะไรเกี่ยวกับระบบเรา เราจะไม่ใช้เส้นโค้ง เพราะว่าเส้นโค้งอาจจะทำให้ลำบากอะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตดีๆเนี่ยถ้าผมเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงของค่า x เนี่ยอยู่ในรอบๆบริเวณนี้ การประมาณโดยใช้เส้นตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้แย่มาก แต่แต่แต่ถ้าค่า x นั้นนะถูกเปลี่ยนแปลงออกไปจากจุดนี้มากเท่าไหร่เนี่ย error ก็อาจจะสูงขึ้นดูจากสภาพตรงนี้แทนที่แทนที่ค่าจริงๆจะได้เป็นตรงนี้ แต่ว่าการใช้เส้นตรงในการประมาณเนี่ยมันอาจจะทำให้ค่าเนี่ยเกิดความแตกต่างมากขึ้น นะครับ เช่นเดียวกันถ้าเราเอาคนละจุดมา เช่นบอกว่าจุดนี้ เส้นตรงที่ได้ก็จะเป็นคนละเส้นอย่างเส้นอย่างสิ้นเชิง คนละจุดแน่นอนอยู่แล้ว และไม่พอ slope ก็คนละอันด้วย เพราะฉะนั้นการจะใช้สมการเส้นตรงเนี่ยมามาประมาณจุดตรงนี้ก็จะไม่เหมือนการใช้สมการเส้นตรงประมาณจุดตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญของการ linearization เลยเนี่ยคือเรา linearize รอบจุดไหนนั่นคือ key สำคัญ นั่นคือ key สำคัญ เพราะฉะนั้นหลักการในการ linearize เราเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าจุดไหนเป็นจุดสำคัญ แต่ก่อนจะก่อนจะมาดูจุดเนี่ยเรามาดูก่อนว่าเทคนิคในการที่เราจะ linearize เราจะใช้อะไรนะถ้าใครจำได้เนี่ยใน cal ไม่รู้ว่า cal สอง cal สามหรือมหาลัยไหนเรียน cal ไหน วิธีการประมาณฟังก์ชันนะครับโดยการเขียนออกมาเป็นซีรีส์ออกมายาวๆเนี่ยเราสามารถเขียนได้โดยการนะครับใช้ก็คือ f x star นะครับบวกด้วยบวกด้วยว่าเอ่ยจำกันได้ไหม f prime x star คูณกับ x ลบ x prime โอเค แล้วก็มีบวกด้วย หนึ่งส่วนสอง ไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็น f double prime x star x ลบ x star กำลังสองบวกไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Taylor series แล้วเราจะใช้ตรงนี้นะครับ มาในการประมาณฟังก์ชันของเรา Taylor series เนี่ยสามารถที่จะ approximate ออกไปเป็นพหุนามนะครับ ก็คือเขียนฟังก์ชันที่เป็น nonlinear หรือฟังก์ชันใดๆก็ตาม เขียนในรูปของอนุกรมของพหุนาม ไม่ว่าจะกำลังไปถึงเท่าไหร่ก็ตาม แต่ฟอร์มมันก็คือจะมีส่วนที่เป็น x ลบด้วย x star คือจุดที่เราสนใจในการประมาณ แล้วก็ x ลบด้วย x star เนี่ยก็จะถูกกำลังกำลังศูนย์กำลังหนึ่งกำลังสองไปเรื่อยๆนะครับ คูณด้วย derivative นะครับ อันดับที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนาะที่โดนประมาณที่ x star และก็ส่วนด้วยตัว factorial นะครับ ก็จะมีศูนย์ fact หนึ่ง fact สอง fact สาม fact อะไรตามเข้าไป เพราะฉะนั้น order ก็จะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าเราก็สามารถที่จะประมาณฟังก์ชันใดๆก็ตาม ฟังก์ชัน sin cosine เป็นฟังก์ชันอดิศัยแบบอื่นอะไรก็ว่าไป ให้อยู่ในรูปของพหุนาม ซึ่งจะมีกี่ออเดอร์ก็แล้วแต่เราจะเลือก จะมีสองออเดอร์จะเป็นสิบออเดอร์ก็ได้ ยิ่งออเดอร์ยิ่งสูง ยิ่งค่อนข้างประมาณตรงนะครับ แต่ถ้าเรามีฟังก์ชันแบบนี้แล้วเราต้องการประมาณให้เป็นเส้นตรง เราก็แค่ต้องประมาณให้ให้ถึงแค่ first order ก็พอ ก็คือ x ลบ x star เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการที่จะประมาณฟังก์ชันเนี่ยเนาะนะครับ เราสามารถประมาณได้ก็คือ f ประมาณโดย fx star ก็คือฟังก์ชันที่เราแทนค่าด้วยจุดที่เราสนใจ บวกด้วย derivative นะครับ อันนี้อาจจะเขียนเป็นให้ชัดเจนเนาะเป็น derivative ของตัวแปร x นะครับ ตัวแปร x เมื่อเมื่อ เมื่อ x เท่ากับ x star นะเขียนให้มันชัดเจน แล้วก็ x ลบด้วย x star เพราะว่าบางคนอาจจะสงสัยเวลาผมเขียนแบบนี้เนาะบางคนก็นึกว่าเอา x star ไปแทนค่าแต่ x star เป็นค่าค่าค่าหนึ่งมีมีค่าคงที่เนาะใส่เข้าไปในฟังก์ชันก็ได้เป็นค่าคงที่ diff ของค่าคงที่ก็ควรได้ศูนย์แต่ที่จริงไม่ใช่ ความหมายจริงๆมันคือ diff ฟังก์ชันนี้ที่เป็นตัวแปรขึ้นกับตัวแปร x เนี่ยเทียบกับตัวแปร x ก่อน แล้วได้ฟังก์ชันมาเป็นอะไรแทนค่า x เท่ากับ x star นะครับผมมันก็จะไม่ได้เป็นค่าศูนย์มันจะเป็นค่าอะไรก็ว่าไป แล้วก็ค่อยคูณด้วย x ที่เป็นตัวแปรลบด้วยค่าคงที่ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของค่าคงที่ก็จะเป็นค่าคงที่ออกมา ก็เราก็จะได้ฟังก์ชันแล้ว เพราะฉะนั้นตัวแปรตัวเดียวที่จะปรากฏจริง ๆ ก็คือตัวแปรนี้ เพราะว่าตัวแปรนี้โดน diff แล้วก็โดนแทนค่าด้วย x star ด้วยซ้ำฟังก์ชันนี้เราก็จะใช้ในการ approximate หรือการประมาณฟังก์ชันที่เป็น non-linear แต่นี่คือใน หนึ่ง มิติครับ เราจะใช้ฟังก์ชันนี้ในการประมาณอของระบบที่มีหลายมิติหรือหลายตัวแปรนั่นเอง จากที่เราได้ในกรณี หนึ่ง มิติแล้ว เราก็สามารถที่จะทำให้มันกลายเป็นมิติอื่นได้ มีตัวแปรหลายตัวแปรได้ ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่มีสอง สองตัวแปรเนาะก็คือ x กับ y ถ้ามี x กับ y เนี่ยวิธีการทำคล้ายๆกันเลย คือเราจะมีฟังก์ชันที่เป็น x star นะครับแล้วก็ y star ตัวนี้ x star กับ y star ก็จะเป็นค่าที่เราเลือกมา แล้วเราก็เอาไปใส่ในฟังก์ชันเพื่อจะได้ค่าออกมาเป็นค่าคงที่ จากนั้นเราก็ไปบวกครับด้วย diff เหมือนกัน แต่ diff เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ตัว เพราะฉะนั้นต้อง diff ทีละตัวก่อนคือ diff เทียบตัวแปร x และก็เราก็บอกด้วยว่าถ้าเรา diff เสร็จเนี่ยเราต้องแทนค่าว่า x เท่ากับ x star และ y ก็ต้องแทนค่าด้วยว่า y เท่ากับ y star เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้จาก diff ตรงนี้มันจะเป็นฟังก์ชันที่จะเอาค่าคงที่ไปใส่ จากนั้นทั้งหมดก็จะกลายเป็นค่าคงที่ แต่ทั้งหมดนี้จะต้องคูณด้วย x ลบด้วย x star ครับ เพราะว่าเรา diff เทียบกับตัวแปร x เนาะ จากนั้นเราจะบวกด้วย partial f partial y โดยที่เราประเมินว่า x เท่ากับ x star และ y เท่ากับ y star อันนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นตัวแปร y แทน เพราะฉะนั้นกลายเป็น y ลบ y star อันนี้ก็จะเป็นสมการเส้นตรง แต่หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคย เพราะว่าเราคุ้นเคยกับสมการเส้นตรงใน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 แกน x กับแกน y แต่อันนี้ก็คือมี x y z เนาะ เหมือนกับว่ามันโผล่มามี สอง independent variable คือตัว x กับตัว y นะครับ เราก็เลยได้ออกมาหน้าตาประมาณแบบนี้นั่นเอง อย่าลืมครับ มันจะมีค่าคงที่ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นค่าคงที่เหมือนกัน เพราะเป็น diff แล้วถูก x กับ y ยัดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นค่าคงที่เหมือนกัน ก็คือมี x กับ y ถูกยัดเข้าไป ตัวที่เป็นตัวแปรจริงๆ คือ x และก็ y นั่นเองนะครับ พอเรารู้วิธีการทำ approximation แบบ Taylor Taylor series แค่ first order เนาะเราก็สามารถที่จะเอาไปทำต่อในเรื่องของการประมาณ nonlinear system ได้ เรามี x dot เท่ากับ f t x และก็ u เราจะสามารถประมาณระบบนี้ได้อย่างไร ก็สามารถทำได้ครับเนาะโดยการเขียนว่า อ่ะแรก f t ธรรมดาก่อน t เป็นเวลามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้ว เราจะไม่ไปยุ่งกับมัน x ตัวเนี้ยจะเป็น x ที่เราสนใจเนาะซึ่งเป็นค่าอะไรเดี๋ยวจะบอกวิธีหาค่าอีกทีหนึ่งแต่เราทำการประมาณก่อน เรารู้อยู่แล้วว่า x star กับ u star เราต้องหามา มันมีวิธีหาหลายแบบนะ อาจจะผ่าน optimal control หรืออาจจะผ่านแบบวิธีการคำนวณแบบค่าคงที่อะไร ก็ก็มีหลากหลายวิธี แต่ว่าคิดว่าเรามี x star กับ u star มาก่อน เราจะเอามาใส่ในนี้นะครับผมอันนี้ก็คือท่อนแรก ท่อนถัดมาก็คือท่อนที่เป็น diff แล้ว เราก็จะมี สอง ตัวแปรหลักๆ ก็คือมี x กับ u แต่ว่ามันเป็นเวกเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ วิธีการ diff ก็ diff ธรรมดาเลยคือ partial f partial x แต่ x เป็นเวกเตอร์ เพราะฉะนั้นเวลามันมัน diff ออกมา มันจะออกมาเป็นออกมา มันจะออกมาเป็นเมทริกซ์เลย ซึ่งตรงเนี้ยหลายคนก็อาจจะเรียกมันว่า Jacobian บางคนอาจจะเรียกว่า gradient แต่ผมจะเรียกมันว่า Jacobian นะครับ ซึ่งเราจะแทนค่า x ด้วย x star ด้วยมาเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะไม่ได้เป็นตัวแปร ตรงนี้มันจะเหมือนจะได้เป็นตัวแปร แต่เราจะแทนค่าด้วยค่าพวกนี้หมดเลย พอจากนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น x ลบด้วย x star เห็นไหมครับ ยังไม่สุดท้ายนะ เพราะว่ามีตัวแปร x จะมีตัวแปร u มีตัวแปร u จริงๆ ก็คือบวกด้วย partial f partial u แล้วก็ u เนี่ยเป็นเวกเตอร์ เช่นเดียวกันครับ x เท่ากับ x star u เท่ากับ u star ก็คือเรา diff ยังไงไม่รู้ เพียงแต่ว่าพอได้คำตอบมาจากการ diff เนี่ยเรา x เข้าไปใส่เนาะแล้วก็เอา u เข้าไปเอา u star เข้าไปใส่ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น u ลบด้วย u star นั่นเอง ก็จะได้เทอมออกมา อันนี้มันอาจจะดูไหลไหลลงไปหน่อยแต่ว่าหลักการประมาณแบบนี้นี่วิธีการประมาณ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาโฟกัสจริงๆเนี่ยเราก็จะเห็นเทอมบางเทอมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น x ลบ x star กับ u ลบ u star เพราะฉะนั้นเรามาโฟกัสที่ x ลบ x star ก่อน